โอ้ย ตอนนี้รถเฮากับค่าเนาะค่าดินทรายพี่น้อง มีแต่ดินทรายทางนี้นี่ สบายดีสบายดีและสวัสดีพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อมื้อนี้น้องโตเกียวกะ มาหาอยู่หากินอยู่ห้วยเนาะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเลยเนาะว่า สิได้หยังสิมีหยังเนาะอยู่ในห้วย มาหากบหาเขียดเนาะพี่น้อง มาสิมาขุดฮูบัดนี้พี่น้องนี่ เห็นฮูละ เอาง่ามไม้ออกก่อน หักไม้
อืมหูใหญ่แท้ บ่แม่นหูกระปูบ่เนาะ
จักว่า มีสองทางได
โอ้
ขุดทางหนึ่งก่อน มีสองทางไป โอ้ ทางนี้มันออกว่างนี่นี่
อุ้ยแม่นแล้ว
กระปูกระปูกระปูมันได้ยามนี่พี่น้อง
เอาเลย เอามาจี โอ้ กระปูเนาะ ได้กระปู
ตัวแม่ แล้วก็ของเลยยังอีกทางหนึ่ง มีสองทาง ทางนี้บัดนี้ นี่เนาะ
อืม
คือดิ่งดิ่งลงไปพูดแบบนี้ กบนะแม่เนาะ โอ้ เป็นหูตันน้องน้อยเอ้ย
อืม
มีสองทางซื่อๆเนาะ ไป เห็นหูอีกแล้วเนาะ ฮะคือบ่เห็นแล้วโน เป็นแบบคือเบ้าอะนะ
อืม
นี่นะเห็นบ่นี่
เออเขียด
โอ้ย
เขียด
นี่
น้อย
เขียดพี่น้องนี่ อยู่ในเบ้าเนาะเบ้าเขียด กระปูสิบ่กินเขียดซะบ่โน
กินดอก ไปเฮากะสิย่างข้ามน้ำก่อน ข้ามบ่ข้าม
ถามบ่มา
คือสิบ่เลิกปานใดเนาะ บนข้างหน้านี่อะสิเป็นขัวเนาะ
แม่น
เป็นขัวที่แบบ ข้ามสัญจรข้ามบ้านเนาะ บ้านต่อบ้าน เป็นขัวไม้อย่างดีเลยนี่ ต้นไม้ก็หลาย ร่มเย็นคัก
ดู
หึ
ได้ปะวะ ทันปะวะทัน
อิหยังนะ
เกลียด
โอ้ อืม
นี่
กำลังเว้าเรื่องขัว คนก็มาหาหลายเนาะมันก็บ่ค่อยมีปานใด
เขียดน้อย
สิหมานอยู่บ่มื้อนี้
ทรงสิมีแท้
อิหยังอันนี้เพิ่นขุดบ่ บ่เนาะหอยเซาะ
เหิบเลยเขาเจ้าคุดไง
เออ กองขัว ขัวไม้ตั้งแต่โบราณพู้นแหละ
ได้อีกแล้วนี่พี่น้องนี่ดีจะบ่โดดลงน้ำเนาะนี่ ใส่ของก่อน
บัดนี้เราสิไปทางใดต่อน้อบาดนี้ มีแต่น้ำ
ไปทางหน้าเลย
หึ
ไปทางหน้า นี่เขียดทรายคือน้องเมื่อกี้นี่ เขียดทราย หัวแถวหัวมันเป็นดินทราย
มีแต่ทางเดียวที่จะข้ามได้ คือไต่ไม้ไปพู้น แล้วก็สิไต่ข้ามไปเลย
เอา ระวังลงได้ เอาสิผจญภัยแล้ววันนี้
ผจญภัย
เอาหนุ่มไปทางนั้น
เดี๋ยวจ้ะขึ้นนี่
ก็ลูกไหน
อิหยังเลิก
น้ำ
ขึ้นบ่ โอ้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 
หมาอ๋อลูก
ต้นไม้ ไปแล้ว
หมาเฮาเสียสิมาได้บ่นุ่งๆให้เพิ่นเบิ่งหมาดู
มาบัดนี้ ใจ
หมาเฮาสิมาได้อยู่บ่
<laughs>
หึ บ่
บ่ฮู้เดี๋ยวเบิ่งก่อน มาขึ้นมาก่อนมาพี่
เอาดิเอาเสียมตัวนี้ไปก่อน ขาตั้งกล้องให้คอยก่อน บ่มาไว้ไว้
ขึ้นมาเลย
มาไว้ ยังแต่น้องหมาเฮาวันนี้มาไว้ไว้สิดึงมาไว้ไว้ หมาเฮาอยู่กลางขอแล้ว เด้ เพิ่นมาบ่ได้แล้ววันนี้ มาไว้ไว้ไว้ หุ่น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  โอ้
เฮ้ยเกิดอะไรนะ
อันนี้เป็นต้นมะม่วงป่าเนาะพี่น้องนี่มีหางแตนพร้อมนี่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 มาเบิ่งใกล้ๆเร็วๆเร็วๆนี่ หางแตนแต่ว่ามันฮ้างแล้วเนาะนี่
อือหือ
ว้าเต็มนี่เลย มะม่วงป่าบ่เป็นยามนี้กำลังสิออกดอกเนาะเป็นตำรับมะม่วงบ้านเฮาพี่น้อง ไป
ลูกเอาไหมลูก
บ่
อืม
ได้แล้ว
เจ้ามาจากบ้านใดเกาะ
ลงมาแง้ว
โอ้
เออดงมะแงว
ไปหน้าเฮาลูก
อืม
เพิ่นมากับหลานเนาะเพิ่นมาแต่สอนพี่น้อง เจอเพิ่นอยู่ขัว
มาแล้ว เพิ่นมาสอนกุ้งกับปลาซิว
แมนตอนนี้เราเห็นฝูงควายป่าพี่น้องมาเบิ่งนำกันเลย นี่ป้าเป็นไง นอนสไลด์ตรงนี้ตรงนั้นเลย ควายป่ากำลังอาบน้ำ
บ่อยากไปอาบน้ำมันบ่
เนี่ยอีโบดิ
อากาศร้อนเนาะควายก็เริ่มมาอาบน้ำ
ว้าวนอนลงไปเลยลงไปแล้ว ทุกคนมาเร็วนี่ ลงมาเบิ่งมุมนี่ แม่ นี่ตัวนี้มายืนที่ ตัวนี้ตัวนี้
Hello
ซูม
Hello
แม่
Hello เป็นตาซังเป็นตาซังพูน
ควายน้อยเนาะโหแน่เบิ่งเขาอีกน้องโหซูมซูม เจอควายป่าก็ต้องถ่ายรูปกับควายป่า
เตรียมแล่น
โอ้โห โอ้ให้อย่างอะไรตัวน้อยๆนะ
ตอนนี้เราพบฝูงควายป่าที่มันน่ารักตะมุตะมิมากเลยนะ จำนวน8ตัว ตอนนี้มันกำลังงงว่าเราคือใคร สงสัยเราจะเป็นเจ้าของมัน แต่คงไม่ใช่ เพราะว่า เรามีแต่วัวไม่มีควาย ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมวิ่งนะ เพราะว่ามันจ้องหน้าเรา โอ้ อาบน้ำเย็นไหม เย็นไหม ตอนนี้เราก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะ บ๊ายบาย เอ้ย หาแหย่หูต่อ
เหนียวๆเลยได้หนุ่ม
เอาขึ้นมาเบิ่งถ้ามันมีอัน น้ำมันก็ถือว่ามี
ชุ่มๆอยู่
ชุ่มๆไปว่าบ่มี <laughs> ถ้ามันมีน้ำแปลว่าเหนียวมัน
มีเลย
ขุดเลย ถ้ามีก็ขุดเลย
ไปเลยเขียดน้อยพี่น้องนี่ อย่านะอย่าไปอีปูนะ มันกระปูหน่อยนะบ่
คุณจะหลอกดาวอีกไหม
ดาวขุดจนเมื่อยแล้ว
เป็นเบ้าเลยหนูมันบดล่ะ
บอก
มึงดู
เบิดแหละ
เออยังลงไปอีกอยู่ ดิ มันก็เหนียวๆเลย ลองบ่ แต่ว่ามันเป็นดินแห่ ขุดได้บ่
มีน้ำอยู่บ่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน เนาะคือเปียกอยู่จ้ะ คือชุ่มอยู่เลย น้องขุดบ่ เบิ่งก่อนเนาะ
จัดเลย ขุดต่อ
อหย่างไรลุงบ่แม่น
มันบ่
โอ้คิดว่าเครียดคิดว่ากบพี่น้องเลย อุตส่าห์ว่านุ่มๆเนาะเนาะ หูแล้วอยู่ได้เบิ่งๆ คิดว่าแม่นเนาะนุ่มๆหมู
ขุดเข้าไปอีก
จำเลย
บ่มีเนาะฮูนี่ เฮ้ย เฮาสิมาหาต่ออยู่หนองบอนเนาะมานี่ ขัวเบิ่ง
ตอนนี้ ดาวรู้สึกเมื่อยล้าเนาะดาว หลอกดาว หลอกดาวอีกแล้ว
ตอนนี้เรากลับมาฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากที่ไปหา <laughs> อ้อมเบิดแถวห้วยแถวหยังเนาะ ก็ได้อยู่บ่หลายพี่น้องเอ้ย นี่กะปู กะปูมัน กับได้กี้ กี้กับหอย นี่พี่น้องนี่ ไปอ้อมโลกนี่สิเว้าแล้วก็ไปเห็นควายป่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> โอ้ยเมื่อยพี่น้องเบิ่งสภาพ สภาพไปอันหาขุด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง มื้อหน้าจะไปลุยต่อเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวเซโน Family แหน่เด้อ สบายดี บ๊ายบาย